การผันประโยชน์รูปโยนะคะ รูปโยเป็นรูปสุภาพใช้ทั่วไปนะคะคำลงท้ายที่ ลงท้ายด้วยสระอาสระโอหรือสระอาใช้อาโย คำลงท้ายด้วยสระอสระอูสระอือสระอี ลงท้ายด้วยอโยคำลงท้ายที่ว่าเนี่ย มันคืออะไรสมมติสมมติ คาดา ตัดดาออกเหลือคาคำเดียวตัวนี้ให้ดู สระจากคำนี้นะคะว่ามันเป็น R หรือมันเป็น อ หรือมันเป็น U เป็น O อย่างนี้นะคะหรือ เอ่อมอกตา หลังจากตัดดาออกแล้ว มอกเป็นสระอหรือสระอูหรือสระอะไรอย่างนี้นะคะหรือคำว่าอะไรอีก คงบู ฮาดา ตัดดาออก คำสุดท้ายคำที่ติดกาดาเนี่ยคืออะไรฮาใช่ไหมฮาใช้สระอะไรสระอาสระโอหรือสระอูนะคะก็จะดูยึดตามนี้ว่าหลังจากตัดดาออกแล้วเรียบร้อยเนี่ยคำที่ติดกระดาเนี่ยใช้สระอะไรในการผสมคำนะคะให้ยึดตัวนั้นไว้ นี่ก็เป็นคำลงท้ายด้วยฮาดาให้เปลี่ยนเป็นเฮโยนะ นี่นะคะฮาดาตรงนี้นะ เปลี่ยนเป็นเฮโย อืม ต่อมาคำกริยาที่ลงท้ายด้วย o r แล้วบวกกับ ลือ ให้เปลี่ยนเป็นลาโย คำลงท้ายที่ลงท้ายด้วย อ u อือก็คือคำตัวอื่นๆที่ไม่ใช่ o กับ r น่ะแล้วบวกกับลือให้เปลี่ยนเป็นลอโย เดี๋ยวมาดูตัวอย่างการใช้นะคะจะเข้าใจมากยิ่งขึ้น อืม อุ้ยอุ้ยอุ้ย นี่คาดาตัดดาออก คา เป็นสระอา ถ้าสระอาให้ใช้อะไรคะอาโยถูกไหม จึงกลายเป็นคาโยคามีอยู่แล้วใช่ไหมคะให้บวกอาโย จึงคาไม่จำเป็นต้องบวกคาอาโยอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าไม่มีตัวสะกดดังนั้นจึงใช้เป็นคา แล้วเติม โยได้เลย ต่อมามอกตาตัดดาออกมอกเป็นสระอใช่ไหมสระอดังนั้นจึงบวกกับอะไรคะ อโย กลายเป็นมอก กอโย มอกตามอกมีตัวสะกดจึงบวกกับอโย เข้าใจนะเข้าใจนะคะ ต่อมา 공부하다 ตัดดาออกคำอะไรคำสุดท้ายฮาฮาเมื่อกี้บอกว่าให้เปลี่ยนเป็นอะไรเฮโยถูกไหม เป็น 공부해요 นะคะ 모르다 เมื่อกี้ที่บอกว่าคำอะไรก็ตาม สระโอ อากับโอ บวกกับลือ ที่ตามท้ายด้วยลือ ที่ตามด้วยลือนะ ตัดออกนะสระโอที่บวกกับลือ ให้เปลี่ยนเป็น double ลีอึนอ่ะอย่างนี้ก่อนดีกว่า double ลีอึนและเติม อาโย แบบนี้ ทีนี้วิธีการเขียนยังไงยังงงๆ เช่นยกคำเมื่อกี้มานะคะ โม รือดา เราเห็นแล้ว พอตัดดาออกปุ๊บเห็นแล้วว่าเป็นสระโอนะ แล้วก็มีลือตาม ถ้าเป็นถ้ามีลือให้ใช้ลีอึนเป็น double ลีอึนคือใช้ลีอึนสองตัว ก็จะกลายเป็นแบบนี้ค่ะ โม เฮ้ย เขาบอกให้ใช้ลีอึนสองตัว ใส่ตรงนี้เลย ลีอึนตัวที่หนึ่ง ลีอึนตัวที่สองอ่าลีอึนสองตัวเรียบร้อย จากนั้นสระโอนี่ให้ใช้ อาโย เขาบอกว่าให้บวกกับอาโย ดังนั้นจึงกลายเป็น โมล ลีอึนสองตัวแล้วเรียบร้อย บวกกับ อา โย กลายเป็นโมลาโย แบบนี้นะคะ อีกครั้งหนึ่งช้าๆ รากศัพท์คือโม รือ ดา วิธีใช้ทำยังไง ตัดดาออก คำนี้มีสระโอ ตามหลังด้วยตัวลือ เพราะฉะนั้นเขาบอกว่า ให้โมมีสระโอเนาะ ถ้าเป็นลือให้ใช้ลีอึนสองตัว ลีอึน โมรือดา บวกกับอาโย ดังนั้นใส่อาและโยไปได้เลย พอเข้าใจไหมคะ โอเคนะ ต่อมาพูรือดา พูรือดา คำนี้สระอู บวกกับลืออีกแล้ว ตัดดาออกนะ สระอูบวกกับลืออีกแล้ว ถ้ามีลือก็คือยังไงคะ ต้องมีลีอึนสองตัว ดังนั้นจะกลายเป็น พุลลอโย มาได้ยังไง พูรือดา ตัดดาออกแล้วเรียบร้อย พูสระอู ต้องบวกกับอโย จะกลายเป็นภูมีถ้าเป็นลือให้ใส่ลีอึนเข้าไปสองตัวไว้เลย ลีอึนตัวที่หนึ่ง ลีอึนตัวที่สอง แล้วเขาบอกว่าไงให้บวกกับอโย ก็กลายเป็นพุนอโย แบบนี้ค่ะ อธิบายซ้ำอีกครั้ง พู ลือ ดา ตัดดาออก กฎของการผันสระอู และลือ คือถ้ามีลือให้เป็นลีอึนสองตัว ถ้าเป็นสระอูให้บวกกับอโย ดังนั้นจึงกลายเป็น ภูไว้ก่อน ลือ ก็คือลีอึนสองตัวต้องเป็นลีอึนตัวที่หนึ่ง ลีอึนตัวที่สอง บวกกับอโย ก็เติมเป็นอ โย แบบนี้ค่ะ ถ้ายังไม่เข้าใจให้ย้อนกลับไปดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ ต่อมา ตัวอย่าง 저는 ฉัน 는 เน้นย้ำคำนามนะคะ แบบนี้เป็นเน้นย้ำเป็นประธานของประโยค คือ นั้น นำจากผู้ชาย รึชี้กรรม ชารังเฮโย มาจากคำว่าลายซา รัง ฮา ดา เวลาใช้ใช้ยังไง ตัดดาออก ฮาดา ให้เปลี่ยนเป็น เฮโย นะคะ จำรูปนี้ไว้ ต่อมา นีกาชาเรโอ นีกาชาเรโอ นีกา เธอ ชาเรโอ เก่ง รากศัพท์มาจากคำว่าอะไรคะ ชาล ฮาดา อืม ชาลฮาดาตัดดาออก ฮา เปลี่ยนเป็น เฮโย นี่นะ ต่อมา 좋아하는 것을 골라요. 좋아하다 ชอบ 는 것 สิ่ง อึล ชี้คำนามที่เป็นกรรมและมีตัวสะกดนะคะ 골라요 เลือก 골라요 มาจากคำว่าอะไร โค ลือ มีลือสองตัวนี่ ใช่ไหมล่ะ มีลือสองตัวก็น่าจะเป็นลือ ดา แบบนี้นะคะ เวลาผันก็ผันแบบนี้ โค สระโอ ลือ มี มีคำว่าลือต้องมีลือสองตัวแน่นอน เห็นไหม ตัวที่หนึ่ง ตัวที่สอง ใช้โคนี่ก็ต้องบวกกับ อาโย ถูกไหม ก็เป็นคน อาโย ถูก โอเค ตอนนี้เป็นการรีเช็คไวยากรณ์นะคะ ลอง ผันกลับไป ผันกลับมา เช็คกลับไป เช็คกลับมาแบบนี้ จะทำให้ เอ่อ เราสามารถผันคำศัพท์ต่างๆได้เร็วมากขึ้นนะคะ ต่อมา อ่ะ เดี๋ยวนะ 좋아하는 것을 골라요 เลือกสิ่งที่ชอบเลย ต่อมา 버튼은 버튼을 눌러요 버튼 ปุ่ม อึนชี้กรรมนะคะ 눌러요 ลองเช็คซิว่ามาจากคำว่าอะไร นุล มีลือสองตัว ชัวร์ต้องมีลือ เขียนลือไปก่อนเลย นู นู อ่ะ นู แล้วก็คำสุดท้ายปกติเราจะลงท้ายด้วยดา นูรือดา มีไหมคำนี้เคยผ่านตามมาไหม นูรือดา แปลว่า กดนะคะ ตัดดาออก ลือ ถ้ามีลือต้องมีลือสองตัว ตัวที่หนึ่ง ตัวที่สอง นู สระอู บวกกับอโย ถูกไหม ก็เป็นนุน ลอ โย อ่ะ ถูก โอเค recheck กลับไปอย่างนี้นะคะ recheck ซ้ำไปซ้ำมาแบบนี้จะทำให้ผ่านได้เร็วมากขึ้น มีความแม่นยำมากขึ้นนะคะ